Honda HRV ปี 2020 ครับ คันนี้ไมล์ 30,000 ผ่อน 9,500 ใครมองหาอยู่นะครับ ผมฝากมาดูคลิปนี้ด้วยนะฮะ ไมล์ 34,000 โล รถปี 2020 เป็นตัว 1.8 รุ่น E ผ่อนตลอดสัญญาอยู่ที่ 9,500 ครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ ฮอนด้านะครับ วันนี้นะพี่ๆผมอยู่บน Honda HRV นะครับ 1.8 รุ่น E ปี 2020 นะครับ เป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมแล้วนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยไฮไลท์เลยนะครับ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ 30,000 โลเท่านั้น นะครับ เลขไมล์ 30,000 โล พี่ๆ ใครที่มองหา HRV อยู่นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อน 9,500 เลขไมล์ 40,000 โล ไม่ 40,000 สิ เลขไมล์ 30,000 โล คันนี้เนี่ยผมแจ้งราคาค่าตัวเลยแล้วกันนะฮะที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับ รถปี 2020 เลขไมล์ 34,000 โล ฟรีดาวน์ได้ รถมือเดียวป้ายแดงคันนี้ผ่อน 9,500 นะครับไหนๆผมก็อยู่บนตัวรถแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่ๆดูด้านในหน่อยว่ามีฟังก์ชันอะไรให้ใช้งานบ้างสำหรับคันนี้คุ้มค่าหรือเปล่ากับเงิน 9,500 ต่อเดือนที่ต้องจ่ายค่างวด โอเคไหมครับ หรือใครซื้อสด 559,000 โทรมาได้เลยเบอร์ด้านล่าง แปะเบอร์ไว้ให้แล้ว หรือว่า add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ 0816563625 ฝากเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย แล้วก็หลังจากดูภายในเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายนอกนะครับ ไปดู body ไปดูโครงสร้างทุกอย่างสำหรับคันนี้ ไมล์น้อยสวยมากคันนี้นะฮะบอกเลยว่าถูกใจผมมากนะครับมาเริ่มจากตัวดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ก่อนเลย 1.8 รุ่น E เนี่ยถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นเนาะของตัว Honda HRV นะครับดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ก็จะได้มาเป็น 3 วงแบบตัวท็อปๆเลย แต่ว่าความแตกต่างของเขาคือลูกเล่นด้านในจะหายไปเฉยๆนะครับ ปกติแล้วเนี่ยตัว RS เนาะข้างในก็จะเป็นแบบเหมือน3มิติ แต่ว่าอันนี้เขาตัดออกไป ก็ด้านหลังจะเป็น background ธรรมดานะครับ ก็ด้านซ้ายมือ สุดของผมจะเป็นวัดรอบตรงกลางเป็นวัดความเร็วส่วนด้านขวาปกติจะเป็นจอ TFT แต่ว่าอันนี้จะเป็นดูได้แค่ตัวทิปนะฮะตั้งทิปแล้วก็อุณหภูมิ ตัวน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ตัวอัตราการสิ้นเปลืองเวลาเราใช้งานแบบเรียลไทม์แค่นั้นเองที่จะดูได้นะครับ ก็ตัดฟังก์ชันออกไปบางอย่าง แต่ในส่วนที่เป็นฟังก์ชันสำคัญแล้วก็จำเป็นเนี่ยยังคงมีมาให้อยู่นะครับ ยังคงมีมาให้อยู่ อย่าง cruise control แบบนี้ก็ให้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้วนะครับ แล้วก็ตัว Paddle Shift เขาก็ยังให้มาอยู่นะ ด้านหลังตรงนี้นะครับ Paddle Shift ก็ยังให้มาอยู่ ไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้ตรงนี้ตัดออกไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าไม่น่ามีผลต่อการใช้งานสักเท่าไหร่นะฮะไอตัวไฟหน้าออโต้กับปัดน้ำฝนออโต้เนี่ยนะครับ เพราะว่าบางท่านหลาย ๆ ท่าน ซื้อรถไปที่เป็นแบบไฟหน้าออโต้สุดท้ายก็เปิดปิดเองอยู่ดีนะฮะผมเชื่อว่าหลายท่านก็เป็นแบบนั้นนะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุยังให้มาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นรับสายวางสายโทรศัพท์ตรงนี้ก็ให้มานะครับ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้ว ตัววัสดุพวงมาลัยเนี่ยก็หุ้มหนังมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตัวพวงเนี่ยก็พวงมาลัยมันเป็นไฟฟ้าแล้วเนาะก็จะเบาขับขี่ขับสบายนะครับ ประมาณนี้ มาดูตรงแผงประตูตรงนี้นิดนึงนะครับ กระจกเนี่ยไฟฟ้า 4 บานออโต้คนขับนะครับ แล้วก็พับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับเลนได้เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ตัวหน้าจอทัชสกรีนยังคงมีมาให้อยู่เหมือนเดิม แต่ว่าอาจจะจอเล็กกว่าตัวท็อปๆนะครับ เล็กกว่านิดหน่อยนะฮะ น่าจะสักประมาณ 2 นิ้วที่แตกต่างกัน แต่ก็ยังคงรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆ ได้อยู่นะครับ FM AM เชื่อมต่อมือถือรับสายวางสายได้ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธในการเปิดเพลงฟังได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ กล้องถอยก็ยังให้มานะครับ อะไรที่จำเป็นต้องใช้งานเนี่ยเขาก็ยังให้มาอยู่นะครับ แล้วก็ตัวแอร์นะฮะแอร์ยังได้มาเป็นแบบออโต้แล้วก็ปุ่ม Engine Start Stop มีมาให้เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ ตัวแท่นเกียร์ตรงกลางตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะฮะสำหรับตัวเริ่มต้นตรงนี้ก็จะเป็นดำด้าน เป็นดำด้านแบบนี้นะฮะถ้าตัวท็อปมันจะเป็นสีดำเป็น no black เนาะ ก็แตกต่างประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold เขาก็ยังให้มาอยู่นะครับ ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ให้ออปชันมาค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ วัสดุตัวคอนโซลด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นบุนุ่มมาอยู่ ไม่ได้ขี้เหร่นะ ให้มาแบบนี้นะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรถมือ2เนาะวิ่งมา 30,000 โลแล้ว แต่ว่าภาพรวมภายในเนี่ยยังใหม่อยู่เลย นะครับ ใหม่มาก แบบนี้นะครับพี่ๆฝากไว้ด้วยผ่อน 9,500 นะครับ ได้ HRV ปี 2020 ไปใช้งาน และคันนี้ไมล์แค่ 30,000 เท่านั้นเอง หากสนใจติดต่อมาหาเต้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ในส่วนที่ตัดออกไปนะครับจากตัวท็อปๆนั่นก็คือตัวกระจกมองหลังที่เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ตัดออกไป แต่ก็คงไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับในการใช้งาน เพดานด้านบนรอยเจิมไม่ได้มีนะครับ แล้วก็ไฟ2แผนที่เนี่ยเขามีมาให้ 2 ดวงแบบนี้นะครับ ตัวม่านบังแดดก็มีกระจกบานใหญ่มาให้นะครับ แต่ว่าตัวไฟแต่งหน้าเนี่ยไม่ได้มีมาให้นะครับ ไม่ได้มีมาให้แบบนี้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ภาพรวมคอนโซลด้านหน้า ตัวที่พักแขนเนี่ยก็มีมาให้นะครับ ตรงนี้หุ้มหนังมา เก็บของได้ก็เยอะพอสมควรนะ ประมาณนี้นะครับ มีช่องด้านหลังตรงนี้ด้วย นิดหนึ่งตรงนี้ใส่แก้วได้2ใบ แล้วก็ที่พักแขนเนี่ยสามารถเลื่อนได้ เลื่อนปรับตำแหน่งได้แบบนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันดีกว่าเนาะว่าสวยแค่ไหนนะครับ ภายในเนี่ยสวยแล้วนะครับ สวยแล้วตรงแผงประตูตรงนี้เนี่ยก็มีการบุนุ่มมานะครับ รวมไปถึงแผงด้านบนตรงนี้ด้วยก็บุนุ่มมานะครับ จะมีในส่วนที่เป็น hard ก็คือด้านล่างตรงนี้ เท่านั้นนะครับอ่ะมาคันนี้มาพร้อมกับบอดี้สีดำสวยๆ ด้านหน้าเนี่ยตัว 1.8 รุ่น E นะครับ ไฟหน้าจะได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาในโคมแบบนี้เลย นะครับ สวยๆ ไฟตัดหมอกคู่หน้ายังไม่มีมาให้นะครับ แล้วก็กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม จะเป็นแบบลมชาด้วยนะ เป็นเหมือนสีชาๆพี่ๆ ลองดูนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลย นะครับ เป็นเหมือนสีโครเมียมชาๆหน่อย ก็สวยไปอีกแบบนะฮะในส่วนของตัวล้อเนี่ยผมต้องบอกเลยนะว่าให้มาเหมือนล้อตัว RS เลยสำหรับปี 20 นะครับล้อเขาให้มาแล้ว ไม่ได้ดูขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลยนะครับล้อเนี่ยเป็นสีดำนะฮะปัดหน้าเงาลายแบบลายดาวนะครับแล้วก็ดิสเบรกได้มา4ล้อ ยางเนี่ยรัดมาเป็นโยโกฮาม่า Blue Earth นะครับพี่ๆนะฮะยาง4เส้นเนี่ยผมว่าถ้าไปซื้อใหม่ก็หลักหมื่นนะครับปี 2023 ด้วยตรงนี้ถือว่าพร้อมใช้มาก นะครับตรงนี้ถือว่าพร้อมใช้มากผ่อน 9,500 คันนี้ฝากเอาไว้ด้วยโครงสร้างด้านในสวยเดิมแน่นอนนะครับกิ๊บล็อกต่างๆไม่มีแตกหัก แล้วก็เส้นสายตัวรถนะครับของ HRV โฉบเฉี่ยวแน่นอนนะครับสวยอยู่แล้ว กระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเนาะแล้วก็เขามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวนะครับสำหรับตัวกระจกมองข้าง <coughs> part ต่างๆก็ยังคงเป็น part เดิมนะครับกระจก Honda เดิมนะครับรอบคันแบบนี้นะครับตัวมือเปิดเนี่ยก็จะมีปุ่ม Smart Entry มาให้นะครับมีปุ่ม Smart Entry มาให้เพราะว่า กุญแจเนี่ยเป็น Smart Keyless แล้วนะครับตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยไม่ใช่เบาะไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับเป็นเบาะธรรมดานะฮะสำหรับตัว 1.8 รุ่น E แต่ว่าฟังก์ชันต่างๆที่ผมพาพี่ๆไปดูเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะสำหรับ rate ราคาประมาณนี้แล้วก็รถปีแบบนี้เลขไมล์แบบนี้ผมถือว่าโอเคมากสำหรับคันนี้นะครับ หัวน็อต นะครับแล้วก็บันไดทางขึ้นลง สวยใสโครงสร้างเนี่ยผมรับประกันให้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีแน่นอนเพจเดิมนะครับแล้วก็หัวน็อตฝั่งเสาบี ยาวขึ้นมา กรประตูตรงนี้ เดิมๆนะครับหัวน็อตก็สวยๆ แผงประตูเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะครับสวยงามใหม่มาก เดี๋ยวไปดูฝั่งด้านหลังกันด้วยนะครับ มา ด้านหลังแผงประตูก็สวยงามไม่แพ้กัน นะครับมีการหุ้มหนังมาค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนที่สัมผัสกับร่างกายเนี่ยจะหุ้มหนังมาเกือบทั้งหมดแล้วนะครับวัสดุ texture ค่อนข้างโอเคแล้วก็บันไดทางขึ้นลงด้านหลังไม่มีริ้วรอยนะครับกลอนประตูสวยๆไม่มีรอยขันไขงันแงะหรือว่าแกะเกาเบาะด้านหลังผู้โดยสารตอนหลังพี่ๆดูนะใหม่เอี่ยมเลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยด้านหลังสามารถพับได้ แล้วก็เป็นการพับแบบแฟลตเลยนะฮะตรงนี้พับเรียบยาวไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ถัดมานะฮะ ล้อหลังก็สเปคเดียวกับล้อหน้าเลยนะครับยางก็รัดมาเป็นโยโกฮาม่า Blue Earth เช่นกันนะครับซีรีส์ยางเนี่ย21555 R17 นะครับแม็กขอบ17โครงสร้างด้านในสวยเดิม ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อน 9,500 นะครับผ่อน 9,500 สวยขนาดนี้นะครับผ่อนไม่ถึง 10,000 นะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันสำหรับตอนนี้นะครับด้านหลัง 1.8 รุ่น E นะครับเซ็นเซอร์กะระยะไม่ได้มีมาให้แต่ว่ามีกล้องถอยมาให้แล้วแบบที่ผมพาไปดูนะครับแล้วก็ตัวไฟท้ายเนี่ยจะได้มาเป็นแบบหลอด LED ด้านในจะไม่ใช่แบบ Light Guiding นะครับสำหรับตัวไฟท้ายด้านบนนะครับเสารับสัญญาณได้มาเป็นแบบ shark fin เรียบร้อย เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนิดนึง พับเบาะเป็นแบบแฟลตเรียบร้อยพี่ๆดูนะตรงนี้ก็ปรับฟังก์ชันได้ค่อนข้างเยอะ เป็นพับแบบเรียบเลยขนข้าวขนของได้เป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างน่าใช้งานนะครับแล้วก็รูปลักษณ์ภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยยังคงดูดีอยู่นะครับสำหรับ Honda HRV นะครับคันนี้ก็ขอรายได้ตั้งแต่ 20,000 ขึ้นไปแล้วกันนะฮะ 20,000 ขึ้นไปเนี่ยออกรถคนเดียวจบเลยทำงานเกิน 1 ปีรับเงินผ่านบัญชีนะครับไม่ต้องมีเครดิตไม่ต้องคนค้ำไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครพี่ๆโทรหาผมแค่คนเดียวพอนะครับเดี๋ยวผมรับจบให้ part เดิมนะไฟท้ายจากโรงงานไทโคอิโตะนะครับซ้ายขวา ไมล์ 30,000 โครงสร้างสวย part เดิมรอบคันแบบนี้นะครับผ่อนตลอดสัญญาอยู่ที่ 9,500 นะครับราคาค่าตัวเนี่ย 559,000 เท่านั้นสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็ ติดต่อเข้ามาหาเต้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ 0816563625 นะครับโทรมาได้ตลอดเวลานะครับภายในให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับพับเบาะแบบแฟลตได้แล้วก็ด้านหลังเบาะหนังนุ่มๆเนื้อแน่นๆแบบนี้นะครับเดินด้าย stitching มาเป็นสีขาวสวยๆเลยสำหรับคันนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับ ขออนุญาตเปิดห้องเครื่องนิดนึง มา เดี๋ยวผมพาพี่ๆดูห้องเครื่องนิดนึงไมล์ 30,000 สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับขออนุญาต คันนี้ Honda HRV 1.8 รุ่น E นะครับปี 2020 ไมล์อยู่ที่ 30,000 โลนะครับ 559,000 ฟรีดาวน์ได้คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 9,500 ตลอดสัญญานะครับฝากเอาไว้ด้วย เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าสักครู่หนึ่งนะครับปึ๊บ เครื่องยนต์เนี่ยบล็อกเดียวกับ Civic เลยนะฮะ R18Z นะครับ ใหม่มากนะครับพี่ๆดูรอยแต้ม QC โรงงานได้เลย โคตรใหม่นะครับ รถวิ่งมาแค่ 30,000 โลเองนะครับรอยแต้มต่างๆด้านนอกด้านใน รอยแต้มจากโรงงานเนี่ยอยู่แทบเกือบครบทุกตำแหน่งเลยนะครับ ใหม่มากๆใหม่มากๆฝากระโปรงด้านหน้าแผ่นกันความร้อนยังใหม่อยู่เลยนะครับแล้วก็สติกเกอร์มอก.นะครับ ผมบอกเลยคันนี้ถ้าพี่ๆซื้อไปเหมือนซื้อรถป้ายแดงนะฮะไม่ต่างอะไรกับป้ายแดงเลยดูรอย mark ต่างๆครบมากนะครับครบมากคันนี้ผมรับประกันให้นะโครงสร้างเดิม part เดิมแน่นอนทุกอย่างรอบคันนะครับเลขไมล์ 34,000 โลนะครับมาผมขอสรุปเลยแล้วกันสำหรับคันนี้ก็เป็น Honda HRV นะครับ 1.8 รุ่น E ปี 2020 นะครับ เลขไมล์ 34,000 โลราคาค่าตัว 559,000 ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อน 9,500 สำหรับใครสนใจนะครับติดต่อหาเต้เบอร์ล่างๆมาได้เลยนะคะแล้วก็ฝากกด Subscribe ติดตามช่องไว้ด้วยเดี๋ยวมี Honda มาอัปเดตให้ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้พยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ